รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
จริงๆความล้มเหลวมันเป็นครูของจิตใจครับทำให้เราแกร่งขึ้น การผิดพลาดในเห็ดในยุคแรกๆครับพอยุคหลังๆถ้าเราทำอะไรผิดพลาดคล้ายๆว่าเราไปมองเรื่องผิดพลาดเราเป็นเรื่องที่ตลกได้ง่ายขึ้น พองานผิดพลาดเราจะใช้วิธีแก้ไขไม่ใช้วิธีการเลิกถ้าเราไม่แก้ไขอะครับ เราก็ทำไม่ได้อยู่ดี
แม้จะอยู่ในบริษัทที่มีหน้าที่การงานมั่นคง แต่ด้วยคำว่าครอบครัวทำให้ธีรยุทธ์ วงศ์ษา ต้องกลับบ้านเพื่อมาดูแลพ่อแม่ที่สุขภาพไม่แข็งแรง
นับแต่เรียนจบก็ไปทำงานโรงงานเคมีอยู่ก็ย้ายไปอยู่ปิโตรเคมีที่ระยองอีก9 ปีก็ตอนที่งานก็ไปได้ดีไม่ได้ติดอุปสรรคอะไรงานก็โอเคดีครับ ที่บ้านตอนนั้นมันมีพ่อกับแม่อยู่แต่ไม่มีคนอื่นอยู่เป็นเพื่อนนะครับก็อยากจะมาอยู่เป็นเพื่อนก็ตัดสินใจกลับ ไม่ได้เสียดายเรื่องงานแต่ว่าถ้าเราไม่ตัดสินใจตอนนั้นเราอาจจะเสียดายว่า เสียดายเวลาที่เราไม่ได้กลับมาอยู่ที่บ้านมากกว่าก็คือช่วงนั้นช่วงแรกมายังไม่มีงานอะไรก็ไปอยู่ที่โรงเลื่อยประมาณสัก 5-6 เดือนนะครับ
การกลับมาอยู่ที่บ้าน ทำให้ธีรยุทธ์เริ่มต้นใหม่กับงานในโรงเลื่อย แต่ระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือน ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาจุดประกายความคิดกับงานอดิเรกชิ้นใหม่
โรงเลื่อยมันจะมีส่วนที่เหลืออยู่แล้วคือขี้เลื่อยแล้วก็มีคนมาซื้อขี้เลื่อยเพื่อไปทำเห็ดคือหนึ่งเรามีวัตถุดิบในมือเราก็คิดว่าเรามีจุดได้เปรียบกว่าคนอื่นที่ว่าเรามีของอยู่ในมือเราแล้วแต่เรายังไม่ได้ทำก็เลยเริ่มหาความรู้เรื่องเห็ดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ก็พอดีพี่ชอบอ่านหนังสือไงพี่ก็เลยไปร้านหนังสือค่ะก็เจอเห็ดก็ลองมาอ่านดูมัน ดูเหมือนมันน่าจะมีรายได้เข้ามาทุกวันนะ
เกิดสนใจ ทั้งสองคนก็ ช่วยกันคิดนะครับว่าเมื่อเราคิดจะทำเห็ดเราจะเริ่มยังไงครับ มันเป็นแรงบวกถ้าว่าคิดอยู่คนเดียวก็ไม่มีคนเสริมก็อาจจะขัดแย้งกันมันไปลำบากแต่นี่มันคือ คิดด้วยกัน ก็เลย ต้องไปด้วยกัน
เพราะความหวังยังมีอยู่เต็มหัวใจของทั้งสองคน ธีรยุทธ์เริ่มทดลองเพาะเห็ด หนังสือเพาะเห็ดกลายเป็นที่พึ่งแรกที่เขาใช้ค้นหาความรู้
มีพี่อยู่คนเขาให้หนังสือมา ก็ใช้เล่มนั้นเป็นหลัก ก็เลยเริ่มทำจากหนังสือเล่มนั้น ครั้งแรกก็คิดว่าจะเอามาลองก่อนก็ไปหาซื้อมาเหมือนจุดเล็กๆครับก็เริ่มเพาะเพื่อทานเองแล้วก็ขายบ้างนิดหน่อยผลช่วงแรกก็ไปได้ดีครับ ทำครั้งแรกก็ ประสบผลสำเร็จ
แม้จะเป็นมือใหม่ในการเพาะเห็ด แต่ก็ได้ผลเกินคาด ธีรยุทธ์เริ่มเห็นความหวังกับอาชีพเพาะเห็ดขาย และขยายปริมาณมากขึ้นเท่าที่จะทำได้ โดยไม่มีเวลาคิดว่า สิ่งที่กำลังทำอยู่นั้น เรียกว่าการก้าวกระโดด
พอครั้งแรกเราทำได้เยอะ ครั้งที่สองเราก็คิดจะทำเพิ่มก็เป็นหลักหมื่นก้อน พอครั้งประมาณที่สามครับคิดว่าที่สามมันก็เริ่ม ไปไม่ได้เริ่มเสียเริ่มมีปัญหา มาสรุปตอนหลังนะหลังจากผ่านไปหลายปีก็อาจจะเกิดว่ามันฆ่าเชื้อไม่หมด หรือมีการปนเปื้อนทำให้เราเริ่มรู้สึกตัวเลยว่ามันที่เราอ่านแล้วลองทำอ่ะมันไม่ได้มีแค่นั้นมันมีลึกกว่านั้น แสดงว่าเราต้องเริ่ม กลับไปเรียนรู้ใหม่อย่าว่าโลภก็ได้คือเราคิดเป็นตัวคูณอยู่แล้วจากประสบการณ์ครั้งแรกที่ว่าทำแล้วขายได้แค่นี้ มีผลกำไรแค่นี้ถ้าเราทำขึ้นอีกมันก็เป็นตัวคูณตัวคูณตัวคูณเยอะขึ้น แต่ปรากฏว่ามันไปไม่ได้
ความผิดหวังครั้งใหญ่ทำให้เขาเรียนรู้ว่าการเริ่มต้นที่ดี ควรจะนับจากคำว่าหนึ่ง
พอมาเริ่มใหม่เราก็เริ่มหนึ่ง ถ้าเราจะเริ่มทำเห็ดเราต้องรู้อะไรบ้าง แล้วก็ต้องตามไปหาต้นตอมันมีขี้เลื่อย ก็ต้องไปดูว่าขี้เลื่อยมาจากไหนในขี้เลื่อยที่ดีเป็นอย่างไรขี้เลื่อยไม่ดีเป็นอย่างไรขี้เลื่อยที่เหมาะกับเห็ดเป็นอย่างไรขนส่งไปไหนต้องไปดูหมด ก็เหมือนทำเป็นชาร์ตขึ้นมา จะสร้างคล้ายๆเป็น mind map วงกลมแห่งความคิดนะครับ เพราะปกติถ้าเราเขียนง่ายๆก็คือเขียนเหมือนหัวข้อมันจะดูยากแล้วอันไหนไม่ต้องการก็ตัดออกตัดออกตัดออกแล้วเราจะเห็นภาพได้ง่ายขึ้น
หลังจากรวบรวมความรู้จากการไปดูงานควบคู่ไปกับการอ่าน ธีรยุทธ์ใช้วิชาที่กักตุนไว้เต็มกำลังพร้อมเปลี่ยนความผิดพลาดให้เป็นพลังความสำเร็จแบบที่ไม่มีปริมาณเป็นตัวตั้ง การเพาะเห็ดในถุงพลาสติก ปัจจุบันกำลังกลายเป็นงานหลักของธีรยุทธ์และครอบครัว
การเพาะเห็ดมันก็มีหลายแบบครับ เช่นว่าเพาะในท่อนไม้ เพาะแบบในกองฟาง เพาะในวัสดุเพาะอย่างอื่น แต่ว่าที่เพาะในถุงพลาสติกก็คือหนึ่งมันสะดวกและทำได้ง่าย การดูแลได้ง่ายขึ้น การแยกเชื้อแรกๆเราก็แยกจากดอกครับ ต้องไปเลือกลักษณะดอกที่สวยงามครับ ก็มาตัดเอาเนื้อเยื่อส่วนที่กลางใจดอกก็เอาลงที่อาหารวุ้นครับ ตัววิธีนี้ต้องสะอาดที่สุดก็ลดการปนเปื้อนให้เยอะที่สุดนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องเลี้ยงเนื้อเยื่อที่เราเพาะในวุ้นให้มันโตขึ้นนะครับให้มันแผ่เต็มเนื้อวุ้นก็ประมาณสัก10 กว่าวันแล้วก็เตรียมข้าวฟ่างขึ้นมา
การเลี้ยงเชื้อเห็ด ส่วนใหญ่จะนำเมล็ดพืชมาใช้เป็นหลัก และเมล็ดข้าวฟ่างเป็นที่นิยมมากที่สุด
ความจริงมันสามารถใช้สิ่งทดแทนข้าวฟ่างได้เยอะเช่นว่าข้าวเปลือกถั่วเขียว หรือว่าก้านมันก็ใช้ได้ แต่ว่าเหตุผลที่เลือกข้าวฟ่างเพราะนำไปใช้ได้สะดวกเพราะเม็ดมันกลมแล้วก็เส้นใยมันจะเกาะได้ง่าย
เมื่อเมล็ดข้าวฟ่างสุก พักจนเย็นได้ที่แล้วจะถูกนำมากรอกใส่ขวดเพื่อเตรียมนำไปใช้ในห้องแลบต่อไป
เส้นใยที่เราตัดมาจากดอกสักประมาณ1เซนคูณ1เซนมาใส่ในขวดข้าวฟ่างครับ แล้วก็รอให้เส้นใยในข้าวฟ่างเจริญเติบโต เต็มข้าวฟ่างก็นำไปใช้ในการเพาะเห็ด
การทำก้อนเชื้อเห็ดในแต่ละพื้นที่จะมีความแตกต่างกันออกไปตามความเหมาะสมของวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น
ที่เลยเราก็มีเยอะที่นี่มีรำข้าวก็เยอะแล้วก็มีโดโลไมต์พวกแคลเซียมพวกนี้ก็เยอะอยู่ใกล้เหมืองก็น้ำพวกน้ำหมักอะไรก็หมักเองแต่โดทานก็มาจากการหมักเปลือกกุ้งเปลือกปู พยายามหาของที่อยู่ในท้องถิ่นของเราวัตถุดิบที่อยู่ในท้องถิ่น เพื่อให้หนึ่งลดต้นทุนแล้วก็มีสารอาหารครบใกล้เคียงของเดิม การบรรจุก้อนเห็ด1ความชื้นของกองขี้เลื่อยต้องเท่ากันทุกครั้งที่ผสมครับ เพราะมันจะมีผลต่อการเดินของเส้นใยด้วยแล้วก็ตอนบรรจุก้อนก็คือความแน่นของก้อนต้องสม่ำเสมอ โดยทั่วไปถ้าขี้เลื่อย100 กิโลก็ได้ประมาณ180ถุงครับ บรรจุก้อนเสร็จต่อไปก็เอาไปฆ่าเชื้อครับก็ที่100 องศา 2-3 ชั่วโมงครับ มันขึ้นกับว่าระบบฆ่าเชื้อเรามีปริมาตรเท่าไหร่มันใช้เวลา1 ชั่วโมงแล้วไม่เสียก็ใช้ได้ก็จะประหยัดเชื้อเพลิงไปอีกแล้วก็ต้องเก็บข้อมูลของตู้เราว่ามันใช้กี่ชั่วโมงถึงจะฆ่าเชื้อได้หมด ก็มาทิ้งไว้ให้มันเย็นอุณหภูมิต่ำกว่า 4-5 องศาก็ใช้เชื้อข้าวฟ่างที่เราเตรียมไว้ตอนแรกครับก็มามันหยอดลงมาที่หน้าถุงเห็ดได้เลย
ขั้นตอนสุดท้ายก่อนรอเก็บดอกเห็ดคือการนำก้อนเชื้อไปบ่มไว้ในบริเวณที่มีอุณหภูมิปกติ อากาศถ่ายเทได้ดีและมีความชื้นต่ำ
โรงเรือนหลักๆก็มีความชื้นอุณหภูมิโรงเรือนไม่สูงไม่ควรจะเกิน30เหมือนกัน แล้วก็มีอากาศถ่ายเทถ้าความชื้นน้อยก็แห้งทำให้ดอกมันแห้งถ้าให้ความชื้นเยอะก็เกิดอาการเน่าหน้าถุงหรือเกิดลาเมือกนะครับก็จะเป็นตัวดึงแมลงเข้ามาในโรงเรือนได้ด้วยคือง่ายๆว่าถ้าเราเข้าไปในโรงเห็ดแล้วรู้สึกเย็นสบายก็เห็ดก็อยู่ได้ครับ ก็ถ้าเชื้อเต็มก้นถุงแล้วก็ประมาณสัก1 อาทิตย์ครับ ก็จะมีดอกออกมาครับ
เอาอังการี100แต่ว่าตั้งไว้400ซึ่งว่าเดี๋ยวป่ายออีเหมา200อันซึ่งกากองจุ้ย200ซึ่งกาเปลี่ยนเป็นอังการี100
ครับ อันนี้ปนกันไปเลยไหม
อังการี ไอ้นี่ตั้งในเลยค่ะอังการีไว้ใน พยายามกินน้ำวันน้ำเดียว <laughs> จากแต่
ไม่จริงรถน้ำหมากไม่ได้ตรงนี้ต้องชะลอให้น้ำไม่ได้
รวมน้ำ
มันออกในห้องน้ำเนี่ยมันร้อนเห็นไหมเปิดออก
อ๋อ เวลาฉีดน้ำมันเนอะเปิดประตูหน้าต่างเลยนะ
ครับครับ ครับ
ในปัจจุบัน ฟาร์มเห็ดของธีรยุทธ์ผลิตก้อนเชื้อเห็ดขายเป็นหลัก ในส่วนโรงเรือนดอกเห็ดจะมีพี่สาวเป็นผู้ดูแล
เกิดจากผมมาอยู่ที่บ้านก่อนแล้วก็ชักชวนพี่สาวให้มาอยู่ด้วยครับแล้วก็เป็นการสร้างอาชีพให้พี่สาวเขาได้ทำงานด้วยครับ
แต่ว่าดีหนึ่งไข่หน้าบ้านนะ
นี่ไปเลยไหม
ไม่เลย
ฮะ
อะไรนะ ขายดอกนี่ของตัวเองดีมากเลยมันเป็นอิสระต่อเรามันก็สร้างรายได้ให้เรา แต่เราต้องรู้จักเก็บนะ มันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนอ่ะ มันก็กระจายเนี่ยอย่างนี้ขายได้1 กิโลก็50 บาท ก็เก็บเอาไว้ส่วนที่ขายส่งทุกวันที่เป็นตะกร้าตะกร้านั้นเราก็เก็บเอาไว้ซื้อก้อนขอบคุณนะคะ
ลูกค้าเห็ดก็คือมีทุกบ้านหมายถึงว่าทุกบ้านต้องทานเห็ด เหมือนวันนี้บ้านนี้ไม่ทานอีกบ้านนึงก็ต้องทานมันก็สลับกันไปครับ
ความสุขทางใจคือการค่อยๆก้าวและเห็นสิ่งที่ตัวเองทำด้วยสองมือเป็นรูปเป็นร่างอย่างช้าๆ จนค้นพบทางออกที่เหมาะสมกับตนเอง วันนี้ธีรยุทธ์ไม่เพียงสร้างอาชีพให้แก่คนในครอบครัว แต่ยังสร้างงานให้เกิดกับคนในชุมชนอีกด้วย
ปกติจะมองคนรอบข้างก่อนก็คือให้เขามีงานทำแล้วก็สามารถที่ว่าพอไปจุนเจือครอบครัวเขาได้ด้วยที่นี่จะยึดหลักว่าให้กลับครึ่งวันกลับบ้านไปดูแลบ้านไปดูแลครอบครัวแล้วเขาจะมีความสุขพอมีความสุขรุ่งเช้าเขาก็มาทำงานให้เราแบบมีความสุขอีกก็ยึดหลักอย่างนั้น
พยายามไม่เอาไปเป็นออฟฟิศจ๋าคือจะพยายามไม่มีกฎระเบียบอะไรมากมายค่ะคืออยู่กันสบายๆพี่ว่า เงินน่ะบางทีมันก็ไม่จำเป็นจะต้องหาตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องทุกอย่างต้องตีเป็นตัวเงินน่ะมีเวลาพักผ่อนอย่างเงี้ยมันคือกำไรชีวิตอ่ะ
ถ้าเราคิดจะก้าวแบบกระโดดนะครับเราต้องถอยหลังไปนิดนึงเพื่อเปิดให้เกิดแรงส่งในการกระโดดนะครับถ้ากระโดดคุณต้องมีแรงเยอะแล้วแต่ความแกร่งของแต่ละคนนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งคุณเดินช้าๆทีละก้าวก็ทำได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่จะเลือกทำครับแต่ผมเลือก ที่จะไปทีละก้าว เพราะว่าอนาคตหลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปขึ้นเช่นว่าอุณหภูมิโลกก็เยอะขึ้นน้ำก็ขาดแคลนขึ้นวัตถุดิบก็แพงขึ้นรายย่อยๆจะอยู่ลำบากขึ้นถ้าใครเอาความคิดที่เป็นระบบก่อนใครอ่ะมันจะเพาะเห็ดได้หรือทำเกษตรได้ดีกว่าคนอื่น
มีปลาในน้ำมีข้าว ฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองสว่าง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำทากทาง
กี่คนหอบฝันทวนทาง
คนห่อฝันทวนทางหวนคืนมาซบ แผ่นดิน แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยัง แววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน ทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน ทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน เรา